ถ้าไม่เข้าไปเปิดดูแทบไม่รู้เลยว่าของหาย
ว่าของข้างในหาย
คือมันเนียนมาก
คิดอยู่อาจจะต้องแบบว่าขายบ้านหรือเปล่า
ซึ่งมันไม่ปกติแน่นอน ใช่ อันนี้มันหลุดลงมา
คนร้ายแล้วคนร้ายงัดเข้ามาแล้ว
ชัดเจนชัวร์เพราะว่ามันประตูเนี้ย เราส่วนมากเราจะปิดหน้าต่าง เข้ามาในบ้านเนี่ยคือปิดแค่ม่านสีขาวอย่างเดียวประตูไม่ได้ล็อก ประตูหน้าต่างไม่ได้ล็อกแล้วก็ไอ้นี่หักลงมา
มีทรัพย์สินอะไร
มีกระปุกเงินในกระปุกออมสินลูกค่ะ
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณก็ยากนะคะกะสัก 5,000 บาท
หายไป
หายไปเลยค่ะ
ทั้งกระปุก
กระปุกอยู่ค่ะแต่ว่าเขาเจาะเอาเงินออกไป
เจาะเอาเงินออกไปแล้ววางกระปุกไว้อย่างเก่า
ใช่ ใช่วางกระปุกไว้จำนวนที่เดิม
ตอนแรกคือมันเนียนมากคือไม่ทราบเลยว่ามีขโมยขึ้นบ้านหรือเปล่าแต่พอมีรปภ.มาแจกใบปลิวว่าให้ระวัง
ครับ
อืม
มีขโมยขึ้นบ้านในช่วงนี้ให้
ค่ะ
ครับ
ตรวจสอบทรัพย์สิน
อืม
ก็เลยมาตรวจดูที่เก็บทองของตัวเอง
ครับ
อืม
พบว่าทองหายไปหมดตู้แต่มันไม่เอากล่องทองไปกล่องทองก็ยังอยู่
อืม ค่ะ
อืม
คือถ้าไม่เข้าไปเปิดดูแทบไม่รู้เลยว่าของหาย
ว่าของข้างในหาย
คือมันเนียนมากทุกอย่างไม่มีอะไรเคลื่อนไหวผิด
อืม
อืม
ปกติในบ้านเลย
อืม
อ๋อแต่มีอยู่ จุดหนึ่งก็คือชั้นสอง ห้องที่เป็นห้องเก็บเสื้อผ้านะครับมันมีรอยแบบ รอยยางดำๆเหนียวๆเหมือนมันรื้ออะไรค้นมาแล้วแบบ
อืม
มันเลอะอยู่ที่พื้น
ค่ะ
ตอนแรกเข้าใจว่าแฟนมาทำเลอะอะไรหรือเปล่าแต่เขาบอกไม่ได้ทำ
อืม
กลับบ้านมาอาทิตย์ที่แล้วไม่เจออาทิตย์นี้มามันมีรอยดำ
ค่ะ ปกติเราอาศัยอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ
ๆอาศัยอยู่ฮะแต่ว่าจะกลับมาแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
ส่วนจันทร์ถึงพฤหัส ก็จะไปอยู่ในเมืองอยู่คอนโดอย่างเงี้ยฮะ
อืมทำงาน
เนี่ยค่ะที่บ้านป้าดาบ้านซอย13ที่โดนนะคะก็คือโจรดึงเมมออกจากกล้องวงจรปิดไปทั้งตัวนอกบ้าน
มี MacBook
อืม
แล้วก็ในบ้าน
อืม
ค่ะเสร็จแล้วก็มันรู้สึกจะมี MacBook วางอยู่ซึ่งโจรก็ไม่เอาไปน่าจะรู้ว่าตรงนั้นมันตามตัวได้
ไม่แตะเลย
ค่ะแล้วก็ตัวเมมที่ดึงอะค่ะรู้สึกว่าจะหักชิปออกแล้วจะไปทิ้งอีกบ้านหลังหนึ่ง
อืม อืม
ทิ้งหรือว่า
หรือไปตกหล่น
บังเอิญทำหล่น
เหมือน
เนี่ยค่ะ
ก็ไม่รู้
เพราะ
เหมือนโจร
เขาคงไม่ทิ้งหรอกเขาคง
เหมือนโจรมีความชำนาญแล้วก็รู้
จะหลุดกระเป๋าออก
ใช่
อืม
อาจจะตกหล่นแต่ว่าเขาได้หักชิปตรงสีทองทองออกไปแล้ว
มา หักด้วยเลย
ใช่
คือเขาจะลงมือเนี่ยเขารู้เลยว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่เจ้าของไม่อยู่
ไม่อยู่
เขา survey มานานก่อนลงมา
ใช่ค่ะ เออเลือกแต่บ้านที่ไม่
อืม
ทั้งหมดเนี่ยคือไม่มีคนอยู่เลย
อยู่ ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ยังไม่เจอกรณีที่แบบเข้ามาจ๊ะเอ๋
แล้วหลัง
อ่ะยังไม่เจอ
เจ้าของบ้าน
ซอย 15 เนี่ยอยู่ทุกวัน
ยังไม่เจอ
ก็ติดตั้งกล้องวงจรปิดให้เยอะๆรอบบ้านนะฮะแล้วก็
อืม
มันจะมีพวกเอา ท่ออะไรมากันรางไม่ให้มันลื่นเปิดได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แล้วก็เพิ่มแสงสว่างค่ะ
อืม
แล้วจากที่เดิมเนี่ยบ้านก็คือมีแสงสว่างเปิดไว้รอบบ้านอยู่แล้วก็เพิ่มบางจุดเพิ่มขึ้นมา
ตอนนี้คือไม่ไว้ใจแล้วก็ทรัพย์สินมีค่าก็ขน
ไม่ไว้ใจใครแล้ว <laughs> ไม่เก็บไว้แล้ว
ไว้ไว้ที่อื่นแล้ว
ไม่ไว้ใจ
ไม่กล้าแล้วใช่ไหมพี่
ค่ะแล้วก็ไม่ไว้ใจโครงการด้วยนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ คิดอยู่ว่าอาจจะต้องแบบว่า ขายบ้านหรือเปล่า